สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Holy Toys อีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้ถึงคิวตัวของ Invincible Iron Man นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน comic แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เป็นชุดเกราะที่โทนี่สตาร์คใช้อยู่ในยุคปัจจุบันนะครับ ตาม comic เนาะ ตัวนี้ก็ ไม่มีชิ้นส่วน BARF มาให้นะครับ สังเกตจากกล่องว่าจะไม่มีชิ้นส่วนของ Okoye เลยสักชิ้นหนึ่งนะครับ กล่องก็ เหมือนกันทั้ง wave นะครับ คงไม่ต้องสาธยายอะไรเยอะนะครับ ตรงนี้ก็เขียน Invincible Iron Man นะครับ Hasbro ด้านบนก็เป็นรูป หัว Iron Man นะครับ ถูกแล้วนะฮะ และก็ด้านข้างเป็น ภาพจาก comic นะครับ เป็นชุดเกราะ Invincible นั่นเอง นะครับ นี่ด้านหลัง สวยอยู่นะครับ สวยอยู่ คือเนี่ยมี ไอชิ้นส่วนที่เป็นเกราะมือตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ผมบอกไปนะครับว่ามันไม่มีชิ้นส่วนบัฟ Okoye เลย เพราะว่า มันมีแค่ 5 กล่องนี้เท่านั้นแหละครับ ก็ Black Panther Killmonger Nakia Black Bolt Namor นะครับ ส่วน Iron Man เนี่ยไม่มีหมายเลข เป็นกล่องเดียวๆนะครับ ก็เหมือน Deadpool กับ Deadpool ใน wave X-Men นะครับ ที่มันไม่มีชิ้นส่วน Juggernaut มาให้นะครับ ตัวนี้ก็ซื้อได้เลยนะครับ ไม่ต้องสะสมบัฟอะไรทั้งสิ้น โอเค เดี๋ยวไปเริ่ม Unbox กันครับ โอเค Unbox ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในถาดนี้ก็จะประกอบไปด้วย มือเปลี่ยนมาให้ 1 คู่นะครับ แล้วก็มีลำแสง แล้วก็มีเกราะตรงมือนะครับ แล้วก็มีหัวโทนี่สตาร์ค comic มาให้ด้วยนะครับ อ่ะ ไอ้นี้ขออนุญาตเก็บก่อนแล้วกัน โอเคครับ พอจับงานดูแล้วสวยมากนะครับ เป็น metallic ทั้งตัวเลย นี่จะมีความแวววาวอยู่ นะครับ จุดขยับนะครับ จุดขยับก็ หัว ก้มลงมาได้นะครับคางชิด เงยไป โอ้ ได้เยอะอยู่นะ ครับ เงยไปได้เยอะ หัวหมุนได้ 360 ครับ แขน กางได้ประมาณนี้นะครับ ไปสุดกว่านี้ไม่ได้แล้วของผม น่าจะเป็นเฉพาะบางตัวนะครับ จริงๆแล้วน่าจะระดับ มาตรฐานหรือว่าต่ำกว่ามาตรฐานนิดเดียวเองนะครับ แต่ว่าไม่กล้าเยอะเพราะว่าตรงนี้มันจะมีขอบเหลี่ยมอยู่ นะครับ เดี๋ยว ไอ้เกาะตรงไหล่เนี่ยมันจะไปขูดแล้วสีมันจะถลอกเอา นะครับ ก็ขอขยับตรงนี้แล้วกันนะครับ หมุนได้ 360 องศา แล้วก็ต้นแขนหมุนได้ 360 เหมือนกันนะครับ ข้อศอก พับมาได้ค่อนข้างเยอะเลย นะครับแล้วก็ตรงส่วน ข้อมือนะครับมือขึ้นลงได้ นะครับหมุนได้360ส่วนเกราะ ส่วนตัว body นะครับตัว body ก็ เป็นลานเลยโอ้โหเสียงดังมากนะครับก้มลงมาได้เยอะนะครับ แอนไปด้านหลังก็ได้เยอะอยู่นะครับ เสียงลานดังมาก เอวนะครับเอวหมุนได้360ขากางได้ตามมาตรฐานนะฮะ ต้นขาหมุนได้360เข่าเป็น double joint นะครับพับมาได้ค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วก็จุดสุดท้ายก็คือเท้าครับเหยียดไปมาหน้าหลังได้ จอยใหญ่มากนะครับจอยที่เท้าเนี่ย นะครับแล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาได้เยอะโอ้โหเยอะมาก อ่ะนี่ก็คือจุดขยับของ Invincible Iron Man ครับ ต่อไปมาดูที่การ paint นะฮะ การ paint ต้องบอกว่าอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับว่ามันเป็นสี metallic ทั้งตัวเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสวยงามนะครับสวยงามดูกันที่หน้าก่อนนะครับ หน้าก็ทำออกมาได้สวยนะฮะเหมือน comic เลยนะครับตาจะเล็กๆสีฟ้า นะครับส่วนใบหน้าจะเป็นสีทองนะครับแล้วก็ส่วนหัวอื่นๆเนี่ยจะเป็นสีแดง นะครับก็การ paint ไม่มีอะไรเยอะนะครับยังไม่เห็นสีแบบที่มันเลอะเลย นะครับแล้วก็มาดูที่ลำตัว body กันบ้างนะครับ metallic ทั้งตัวเลยแต่ตรงนี้เหมือนจะเห็นตำหนิอะไรสักอย่างนี่จะเห็น เหมือนว่าสีมันไม่สม่ำเสมอกันนะฮะ เนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นรอยด่างๆอยู่โอเคไม่เป็นไรนะครับ อาจจะเป็นตัวนี้ตัวเดียวก็ได้นะครับ body ก็ paint เหมือนกันนะครับใช้สีแดง โทนเดียวกันเดะเลยนะครับแล้วก็ ตรง เตาปฏิกรณ์ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมี สีฟ้าเหมือนดวงตานะครับ ก็ทั้งชุดนี้ก็จะเน้นเป็นสีทอง ฟ้าแดงแล้วก็มีเทาแกมมานิดนึง นะครับเกราะหน้าอกทำได้สวยนะครับสวยมาก แขนล่ะ แขนก็เหมือนกันนะครับยังไม่เห็นสีเลอะเลยแล้วก็ตรงข้อมือตรงนี้ มีแต้มสีฟ้าตรงนี้ด้วย เลอะไหม เห็นเป็นสีแดงตรงวงกลมสีฟ้านี้จะเห็นแดงขอบเลอะขอบนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับมันต้องสังเกตไม่สังเกตก็ไม่เห็น นะฮะ ก็นี่ผมชอบด้านหลังนะครับผมชอบด้านหลัง จะเห็นว่าเนี่ยมันจะเห็นเป็นไขสันหลังเลยเห็นไหมเป็นกระดูกสันหลังเลยเป็นปล้องเป็นปล้องปล้องปล้องเลย นะครับ คือดูแล้วมีความทะมัดทะแมงมากนะครับมองจากด้านหลังเนี่ย นะครับส่วนเกราะอื่นๆเนี่ยก็จะไม่มีอะไรเยอะนะครับจะเป็นสีโทนเดียวกันทั้งตัวเลย นะครับแต่ที่ชมเลยก็คือจอยตรงเท้าเนี่ยใหญ่มากเนี่ย นะครับจอยตรงเท้าใหญ่เวลาขยับเนี่ยมันเวลายืนอะไรพวกเนี้ยฐานมันจะแน่นนะฮะ ปั้นก้นออกมาได้สวยนะครับตูดเล็กๆ <laughs> โดยรวมแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับการเพ้นท์เนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ สวยเลยนะครับสวยเลย ของแถมนะครับขออนุญาตแกะโอ้โหหลุดออกมาแล้วนะครับมือเปลี่ยนก็ให้มา1คู่นะครับเข้าคู่กับตอนนี้เลยบนตัวฟิกเกอร์นะครับจะเห็นว่ามันมีกำหมัดข้างนึงแล้วก็ทำท่าปล่อยลำแสง ข้างหนึ่งนะฮะก็จะเข้าคู่กันเลย แล้วก็ Iron Man ทุกตัว ของ Hasbro นะครับก็จะมี ชิ้นส่วนนี้มาให้นะครับจะเป็น ลำแสง optic นะครับก็จะให้สีฟ้าใสๆเคลียร์ใสเลยนะครับ เหมือนตัวMark 47 เลยนะครับให้มาเหมือนกันเลย คือ Iron Man ทุกตัวเนี่ยจะมีอันนี้มาให้มาตลอดนะครับมันต่างกันแค่สีนะฮะ ก็ไม่ต้องอะไรเยอะ เกราะตรงมือนะครับเกราะตรงมือก็ทำออกมาได้สวย เนี่ยมันสามารถยิงลำแสงออกมาจากตรงนี้ได้เลยนะครับเป็นอาวุธอีกชิ้นหนึ่งของโทนี่ นะครับวิธีใส่ก็ตรงนี้จะมี ตัวล็อกหนีบมาให้นะครับก็ จับใส่ได้เลย พอหนีบปุ๊บมันก็จะอยู่เลยนะครับใส่ง่ายๆนะครับแล้วค่อนข้างที่จะแน่นอยู่นะแล้วก็ ชิ้นส่วนสุดท้ายนะครับก็เป็นไฮไลท์ของ ตัวนี้เลยนะครับในโหมด Accessory นะครับก็จะเป็นหัวเปลี่ยนของโทนี่สตาร์ค paint หน้าได้สวยนะครับสวยมากเลย นะฮะคิ้วเข้มตาคมมากนะครับหนวด ทำมาได้ดีนะครับแต่อยากจริงๆแล้วอยากให้ไล่เฉดสีอะไรซะมากกว่าแต่เข้าใจว่าเป็น comic นะครับมันคงไม่มีไล่เฉดสีอะไรเหมือนตัว movie นะครับผมปั้นออกมาได้สวยเลยเนี่ยชี้ๆหน่อย นะครับโดยรวมแล้วทำมาได้ดีมากนะครับสำหรับตัวของหัวโทนี่สตาร์ค ครับก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวตัวของ Invincible Iron Man นะครับตัวนี้ก็เอาคะแนนไป10เต็มเลยนะครับเพราะว่ามันทำออกมาแบบตามฉบับ comic เด๊ะๆเลยนะครับการ paint ทำได้สวยงามนะครับเป็นสี metallic แล้วก็ accessory ให้มาค่อนข้างเยอะอยู่ส่วนคลิปหน้าเนี่ยก็เจอกับตัวของราชัน Inhuman นะครับหรือว่า Black Bolt นั่นเองนะครับตัวนี้ เป็นเวอร์ชัน comic นะครับหวานใจของ Black Bolt อย่างเมดูซ่าก็เคยรีวิวไปแล้วก็กลับไปดู กันได้นะฮะเจอกันแน่นอนนะครับคลิปหน้ากับ Black Bolt นะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพจให้เรานะครับลิงก์อยู่ใต้ description เรียบร้อยแล้วนะฮะ Holy Toys ของเรานั่นเอง นะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้เรานะครับเดี๋ยวขึ้นรูปโลโก้ให้ตรงนี้เป็นคลิปย้อนหลังกดเข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้กับผมนายอมคุงและก็ตัวของ Invincible Iron Man นะครับขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Black Bolt สำหรับวันนี้สวัสดีครับ